ลันลาลันลา มาฟังทางนี้ เด็กเอ๋ยเด็กดี ดูสิตั้งใจ นับหนึ่งถึงห้า อย่าช้าเร็วไว เด็กๆพร้อมไหม เราไปฟังนิทานกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับครูมินตานะคะ ครูมินตามาทำอะไรนะคะ ครูมินตามาเล่านิทานให้เด็กๆฟังค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะ ชื่อทายสิฉันคือตัวอะไรนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ ตั้งใจฟังนิทานดีๆนะคะ เด็กๆ แล้วก็อย่าลืมวิเคราะห์ว่าในนิทานมีตัวอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ณ เช้าวันหนึ่ง เจ้าตัวกินมดกำลังกินมดอย่างเอร็ดอร่อย หน้าตาเธอแปลกจัง กระรอกน้อยมองตัวกินมด แล้วหัวเราะคึกคัก ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากนั้น ตัวกินมดก็ได้เดินไปที่หนองน้ำ เชอะ ฉันหน้าตาแปลกงั้นหรือ เจ้าตัวกินมดมองดูเงาตัวเองในน้ำ เห็นปากเรียวเล็กที่ยื่นออกมา เจ้าตัวกินมดเอียงคอ หน้าฉันแปลกตรงไหนกัน ลองไปหาดูดีกว่า ว่ามีใครมีหน้าตาแปลกกว่าฉันหรือเปล่า ต่อมา ตัวกินมดเดินไปที่ทุ่งหญ้า เห็นยีราฟกำลังกินใบไม้อยู่พอดี คอก็ยาวเฟื้อย ขาก็เก้งก้าง ทำไมเธอถึงดูแปลกแบบนี้ล่ะ ยีราฟตอบอย่างภาคภูมิใจว่า ฉันกินใบไม้ได้สบายๆ เพราะคอยาวๆแบบนี้แหละ หลังจากนั้น ตัวกินมดได้เดินไปที่พงหญ้า เห็นงูกำลังกลืนกลบ ปากก็กว้าง ลิ้นก็ยาว ทำไมเธอถึงดูแปลกแบบนี้ล่ะ งูได้ยินจึงหัวเราะ มีปากกว้างๆ นี่มันเยี่ยมมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะกินอาหารที่ใหญ่หรือเล็กแค่ไหน ก็กลืนได้สบายๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้างูหัวเราะตัวกินมดอย่างชอบใจ หลังจากนั้น เจ้าตัวกินมด ก็ได้เดินไปที่แอ่งน้ำ เห็นนกกาน้ำกำลังจับปลาอยู่ คอก็คด ปากก็แหลม ทำไมเธอถึงดูแปลกแบบนี้ล่ะ คอและจะงอยปากของฉันช่วยให้จับปลากินได้นะ แต่พอเธอมา ปลาก็หนีไปหมดเลย นกกาน้ำพูดด้วยความโมโห หลังจากนั้นเจ้าตัวกินมดก็ได้เดินทางต่อไป เจ้าตัวกินมดเดินทางไปเรื่อยๆ จนเข้าไปในป่าที่เขียวชอุ่ม เจอตัวสล็อตเกาะอยู่บนต้นไม้ เล็บยาวโค้งแหลม แถมยังขนกระเซอะกระเซิงอีก ทำไมเธอถึงดูแปลกแบบนี้ล่ะ ฉันเกาะต้นไม้ได้ เพราะเล็บตะขอพวกนี้ ตัวสล็อตตอบอย่างเชื่องช้า หลังจากนั้น ตัวกินมดก็ได้เดินไปเจอกับอูฐในทะเลทรายอันร้อนระอุ ทำไมเธอถึงดูแปลกแบบนี้ล่ะ มีก้อนใหญ่เบิ่มอยู่ข้างหลังด้วย อูฐกระพริบตาแล้วตอบว่า นี่เรียกว่าหนอกต่างหาก หนอกของฉันสำคัญมากนะ ถ้าไม่มีมัน ฉันจะข้ามทะเลทรายไม่ได้ หลังจากนั้น เจ้าตัวกินมดก็ได้เดินทางต่อไป ตัวกินมดพบแพนกวินที่ขั้วโลกเหนือ ท้องก็หนา ปีกก็สั้น ทำไมเธอถึงดูแปลกแบบนี้ล่ะ แพนกวินหันควับมาตอบว่า ปีกของฉันสำคัญมากเลยนะ ถึงจะบินไม่ได้ แต่มันก็ช่วยให้ฉันว่ายน้ำในทะเลที่ว่องไว หลังจากได้คำตอบแล้ว เจ้าตัวกินมดก็ได้เดินทางต่อไป เจ้าตัวกินมดเดินทางไปเจอวาฬ มันให้ตัวกินมดขึ้นหลังท่องทะเล ฟู่ ทันใดนั้นน้ำก็พุ่งออกมาจากหัวของวาฬ ฮ่าฮ่าฮ่า จมูกของเธออยู่บนหัวหรือนี่ ใช่จ้ะ จะได้สะดวกเวลาที่ฉันโผล่ขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำไง ฉันแค่โผล่หัวขึ้นมานิดเดียวก็หายใจได้แล้ว หลังจากที่ตัวกินมดได้คำตอบ ก็เดินทางต่อไป ขณะที่ตัวกินมดเดินทางกลับบ้าน ก็เห็นกระต่ายนั่งเกาหลังอยู่บนตอไม้ โอ๊ย คันจังเลย คันจังเลย เจ้ามดพวกนี้ทำให้ฉันคันจะแย่อยู่แล้ว ตัวกินมดจ๋าช่วยจัดการให้หน่อยได้ไหม กระต่ายขอร้อง ได้สิ เรื่องนี้ฉันถนัดเลย ตัวกินมดแลบลิ้นยาวๆของมันออกมา แล้วจับกินจนหมดในพริบตา โอ้โห เก่งจัง เธอกินมดทุกตัวเลย ขอบใจมากนะ กระต่ายชื่นชมตัวกินมด ตัวกินมดได้ยินคำชื่นชมก็ดีใจ ลิ้นและปากยาวๆของฉันก็มีประโยชน์นะ ช่วยให้จับกินมดได้รวดเร็วอย่างนี้เอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราไม่ควรหัวเราะเยาะผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หรือนิสัย เพราะเราทุกคนมีความแตกต่างกัน เราทุกคนมีความสามารถในตัวเอง และเมื่อเราค้นพบความสามารถของตนเอง ความสามารถของเราก็จะเป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวเราและต่อผู้อื่นนั่นเองค่ะ